ทุกคนน่ารักมาก
ครับ เป็นไงบ้างฮะเหนื่อยไหมฮะ
อ่า
เหนื่อยไหมฮะ มาตั้งแต่กี่โมงกันครับ หนูหนูไม่เรียนเหรอลูก หนูหลอกแม่มาปะเนี่ยใส่ชุดนักเรียนปะเนี่ย
ไม่เรียนจริงด้วย
มามามาแต่ห้างเปิดเลยเหรอ อ๋อห้า
อ่า
มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่มาเจอกันนะครับ
อ่า
ครับ
อยากอยากรู้ว่าใครมาจากกรุงเทพบ้างอ่ะ โอ้
อ่า
เยอะมาก
ขอเสียงชาวนครสวรรค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้
โอ้ยเยอะสุด
สุดยอด
ๆน่ารักมากๆเลยนะฮะ
มองอะไรพี่ชาย มองงี้ผมเขินนะ
อ๋อ ไม่ใช่ อะไร คุณต้องการอะไรจากผม
<laughs> เฮ้ยเหนื่อย
มีใครดูหนังต่อไหมฮะ
ร้อนมาก
มีใครดูหนังต่อไหมว่าจะไปดูเรื่องอะไรดี อะไรนะฮะ
เฮ้ย
โอ้ต้องกลับไปทำงานต่อฮะ
โอ้ยแต่ว่าอยาก อยากแนะนำหนังผีให้ดูมากเลย
อ่า
ชื่อชื่อหนังว่าแบบว่าเหมย
อ่า
เออเป็นหนังผีภาคใต้ครับทุกคนได้ดูกันยัง เนี่ยเสร็จแล้วขึ้นไปดูเลยโอเคป่ะ
อ่า
อ่า อะไรครับ โปรโมชั่นไหนดีอ่ะโอ้ยเห็นว่านักเรียนนักศึกษาเยอะมาก
อ่า
ราคาหกสิบเก้าบาทถูกมากๆอ๋อแม่แก่แล้ว แม่แก่แล้วก็มีโปรโมชั่นอื่น
อ่านครสวรรค์ครับตอบไปชื่นใจครับซื้อคอมโบอะไรแลกตั๋วหนังได้ครับ
ทูอะไรทูอะไร
ดูเลยดูเลย
ทู for you
ดูเลย อ่าน่ารักสุดๆน่ารักสุดๆน่ารักสุดๆซื้อได้เลยนะครับแล้วก็สามารถแลกตั๋วหนังได้เลย
อ่า อ่า
อ่า ข้างหลังเป็นไงบ้างจ๊ะสบายดีไหม ฝั่งซ้ายเราจะเป็นไงบ้าง ฝั่งขวาล่ะ
อ่า
ข้างหลังก็มีข้างหลังก็มี
ข้างหลังไหน
ข้างหลังข้างหลังก็มี
ไหน
ข้างหลังก็มีข้างหลังก็มี
ข้างหลังเป็นไงบ้างจ๊ะ เป็นไงบ้างจ๊ะเป็นไงบ้างจ๊ะสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูชนตัวเองทำไม
เฮ้ย นายบังเราทำไมอ่ะ
อ่ามีใครเจอณนนท์หรือโฟร์ทครั้งแรกบ้างไหมคะ
โอ
โอ้้
เยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก
ครับยินดีที่ได้เจอนะฮะยินดีที่ได้เจอนะครับ ได้เจอนะครับ
ใช่
หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะฮะ
อ่า อยาก
อะไรนะ อย่าบอกแม่นะ อย่าบอกแม่นะ อะไรนะ แม่รู้แล้ว เคลียร์กันเองนะจ๊ะ
พี่นนท์ผมชอบดูพี่พูดอ่ะ <laughs> พี่น่าไปเล่นตลกสักรายการ
อะไรนะ
<laughs> ผมชอบมากเลย
มึงกูไม่ใช่เป็นคนตลก กูไม่ได้เป็นคนตลกเลย
<laughs> ผมสามารถนั่งดูพี่พูดได้ทั้งวันอะ
อะไรนะ
ตลกมากตลกมากขอขอสักมุกหนึ่งสำหรับชาวนครสวรรค์นะขอหนึ่งมุก
เนี่ยแล้วพอมึงพูดอย่างเงี้ยคนก็คาดหวังไง
<laughs>
เครียดซะด้วยไง ลองซะด้วย
โหมุกนี้ดีมาก
ยัง
ยากโอเค
วันก่อนครับ
ทำไมครับโอ้ยมาแล้วหาแน่นอนอย่างนี้นะฮะแน่นอนทำไมครับวันก่อน
วันก่อนครับผมไปตลาดมาครับแม่ใช้ให้ไปซื้อผักผลไม้
ทำไมครับ อ่า
แล้วคราวนี้ไปถึงร้านหูยกมือไหว้แทบไม่ทันเลย
อ๋อ
ถามสิว่าทำไม
อ๋อ ไม่รู้เล่นตลกว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับพี่ชาย
ไปไปร้านผักผลไม้โอ้ยกมือไหว้แทบไม่ทันเลย
โหทำไมเหรอครับ
เจอมะเขือเทศครับ
อ๋ออ๋อ <laughs> แล้วมะเขือเทศทำไมเหรอครับ
มะเขือเทศอุ้ย มะเขือเทศว่าเออโยมชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละการคาดหวังเนี่ยนะมันก็ทำให้คนเรามันตั้งจิตยึดมั่นพอตั้งจิตยึดมั่นเสร็จเนี่ยพอมันผิดหวังมันไม่เป็นดังใจหวัง
อ่า
มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์
อ่า
ทุกข์ในทุกอากัปกิริยามันเกิดด้วยที่ใจถ้าจะเริ่มถ้าจะเริ่มหยุดทุกข์นี้นั้นเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองครับผม
อ่า
สาม
โอ้โห
มันเป็นไปนี้ได้ยังไงวะ
โอ้ยได้หนึ่งฮาแล้วได้ได้ช็อตลง TikTok หนึ่งฮาแล้วอ่า
TikTok อีกแล้วเหรอ
<laughs> โอ้ยส่วนช่วงเนี้ยเพลงหนึ่งดังมากเลยพี่ชาย
คือ
พี่เคยเคยเห็นเปล่า
อะไรนะ
เพื่อนสนิทคุณน่ะบาสปาคินน่ะ
ใช่ ผมจะฝากคุณน่ะไปบอกไปบอกมันว่าทำเพลงอื่นบ้างมึงทำเพลงเดียวกันสองสามคลิป
แค่มองตาแล้วนะผมอยากเห็นไม่ผมอยากเห็นเวอร์ชันพี่ณนนท์บ้างอ่ะไม่มีเลยเหรอ
นะ มันมันยาก
มันยากเหรอ
คือ คือผมอะคือ
ยากไหมไม่ยากหรอกนะเออ
ไม่ยากด้วยคือผมเคลียร์นะครับอ่ะผมเคลียร์กับชาวนครสวรรค์ทุกคนเลยนะ
อ่า
คือผมอะเป็นคนดิบ
เป็นคนดิบคือ
คือผมเป็นแบบว่าเป็นชายชาตรี
อ่า
ผมเป็นคนนิ่ง
อ่า
ผมเป็นคนเท่
ครับ
ผมทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้
อ๋อไม่ได้เลย
ไม่ได้มันยาก
อืม อะไรนะผมทำเหรอ
อ่ะ อ่า
ผมทำไปแล้วทำไปใน TikTok ไปแล้ว อ่ะ อ่ะพี่ณนนท์เขาบอกให้ทำด้วยกัน
เดี๋ยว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  ถ้าเจอค่าลิขสิทธิ์ช่วยผมจ่ายไหมฮะ โอ้สบายมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูดีกว่า รอดูพี่ณนนท์ใน TikTok ดีกว่า
ใช่
อ่าไปรอดูไปรอดู
เนาะอ่าเพราะเดี๋ยวนี้เขากลับมาเล่น
เนี่ย
TikTok นะ ใช่ไหม
ผมลืมไปแล้วครับ ผมลืมไปแล้วว่า TikTok มันเล่นยังไง
เราไม่ได้ติดตามประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่มินว่าเดี๋ยวน้องๆต้องทำภารกิจแล้วเดี๋ยวมีเดินทางกลับด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะ
โอเค อ่าไว้เจอกันใหม่
happy เนาะเราขออภัยที่อาจจะไม่เห็นนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณมากครับบ๊าย
ขอบคุณมากนะครับ
เราพยายามเดิน
บาย
เจอกันนะครับเจอกันครับ
สองสองฝั่งพอๆกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันครับ เจอกันครับ
อ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่มิ้นขอความร่วมมือเดี๋ยวเราให้น้องขึ้นไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราออกจากพื้นที่กันอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ เจอกันนะคะ